ความสุขเป็นของผู้ที่ดำเนินชีวิตอย่างบ่มีความพิดคือผู้ที่ดำเนินชีวิตตามกฎบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้าพันธกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอรายการมานาประจำวันเรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้ามานาประจำวันมื้อนีพบกันในวันที่หนึ่งกอลกฏในหัวข้อเรื่องที่มีซือวา อธิษฐานอย่างบอหิมห้อนและพระวจ,จนะของพระเจ้าที่พวกเขาจะมาเหียนหู้และสามัคคีทำห่วมกันในมือน,นี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่46พระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่46ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อในดังต่อไปน,นี้ เจ้าเป็นทีกำบังและกำลังของพวกขาน้อยพระองค์พร้อมซวยเหลือในคราวพวกขาน้อยยากลำบากสนั้นพวกขาน้อยจึงโบยานแมนวาโลกนี่สะท่านวันไหวนวยภูถล่มใสมหาสมุทรอันเลิกก็าตามเถิกแมนวาน้าทะเลทรงเสียงบ้าคลั่งดังห้ายแหงจนเนินภูสันสะเทือนย้อนควมหุนแหงนั่นมีแม่น้ำสายหนึ่ง ที่นำอาควมสมซื่นยินดีมาสู่นครที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์สูงสุดนั้นพระเจ้าอยู่ในนครนั้นและนครนั้นจะบทึกทําลายเลยพระเจ้าจะมาสวยเมืองนี่ไว้ในตอนเศร้ามืดบรรดาสนซาต,ต่างๆก็หวาดวันตกใจกลัวและอาณาจักรทั้งหลายก็สั่นสะเทือนเมื่อพลงทรงเสียงฟ้าห้องดังก้องกังวานแผ่นดินโลกเฮา ก็ถล่มไปหมดสิน้นพระเจ้ายาเวองค์ทรงฤทธิอำนาจยิ่งใหญ่อยู่กับพวกขาน้อยพระเจ้าของอยาโคบเป็นป้อมป้องกันของพวกขาน้อยจงมาเบิงสิ่งที่พระเจ้ายาเวได้กระทำการสิ่งอัศจรรย์ที่พระองค์ได้กระทำทั่งโลกนี้พระองค์เฮทให้เซิร์กสงครามในทั่วโลกยุติลง ฮักคันธน,นูทำลายหอกและจูดโล่พระองค์ทรงกล่าววา่าจงเงียบสงบอยู่และเจ้าจงหู้เถิดวา่าเขาคือพระเจ้าเขาเป็นที่ยยกยอในทามกางบรรดาปราชาตสเขาเป็นที่ยยกยอเทิงแผ่นดินโลกพระเจ้ายาเวองค์ทรงฤทธิอำนาจยิ่งใหญ่อยู่กับพวกขาน้อยพระเจ้าของอยาโคบเป็นป้อมป้องกันของพวกขาน้อย ผู้ฟังที่ขลบอาลิตคาโฮลูซูนาลาวาชาวฮาวายจะนั่งอยู่ภายนอกพวิหารของพวกเขาเป็นเวลาดนุนเพื่อเตรียมตัวเองก่อนเข้าไปภายในเมื่อเข้าไปแล้วพวกเขาจะค้านไปที่เทนบูซาเพื่ออธิษฐานจากนั้นจะออกมานั่งอยู่ทางนอกอีกดนเติบเพื่อให้คำอธิษฐานของพวกเขามีชีวิตสมัยที่มิสนนลีมาทีเกาะนี้ คนหา้าวไหวบอกว่าคำอธิษฐานของพวกเขาบังคือประหลาดมิซนาลีจะยืนขึ้นจมุมสองสามประโยคและเอิ้นสิ่งนั้นว่าการอธิษฐานเว่าอาเมนและจบเท่านั้นคนห้าวไหวบอกว่าการอธิษฐานแบบนี้บบมีชีวิตท่านผู้ฟังที่ขลุเรื่องของอาริตบอกเราถึงคนของพระเจ้าที่บ่คอยได้ใช้เวลาในการสงบเงียบอยู่ และฮู้แมนยูที่พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของเขาบวาจะยาวหรือสัน้นส้นแต่หลายเทือ่อจังหวะของชีวิตเฮาก็เป็นไปนตามจังหวะของหัวใจและเฮาต้องให้เวลาเพียงพอในการที่พระเจ้าจะกล่าวทั้งในชีวิตเฮาและชีวิตของคนอ้อมข้างด้วยเฮาได้เสียโอกาสเวลาแห่งชีวิตนี้ไปจากเทื่อแล้วโดยการฮี่พอนว่าวาอามนและจบเท่านั้น ท่านผู้ฟังที่ขรลบเฮามักขาดควมอดทนกับทุกอย่างตั้งแต่ขนที่เสื่องซ่าไปจนถึงถนนที่มีการจราจรหนานแน่นแต่คอยเสื้อว่าพระเจ้ากล่าวด้วยความเมตตาว่าจงสงบเงียบสูมหายใจเข้าลึกๆและออกค่อยๆไปและจือไว้ว่าเฮาคือพระเจ้าเป็นป้อมประการและเป็นความเข้มแข็งของเจ้า เป็นความสวยเหลือที่พ่ออมอยู่ในยามยากลำบากการเฮ็ดเส้นนั่นคือการหูว้ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าคือการเสื่อวังใจและการมีชีวิตท่านผู้ฟังที่ขลบเวลานี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกทานคิดและใครควรเบ่งน้ำกันว่า ลองนึกถึงเวลาที่เจ้าซาลงและฟังพระเจ้าในขณะอธิษฐานเจ้าหูซึกแนวใดเจ้าจะเฮ็ดอย่างเพื่อให้ตัวเจ้าเงียบสงบในการทรงสถิตของพระเจ้าและหู้จักพระองค์แล้วก็มาถึงสวงสุดท้ายของมานาประจำวันซึ่งเป็นสวงเวลาที่พวกเขาจะห่วมใจกันอธิษฐาน พระบิดาเจ้าขอบคุณที่ทรงเป็นความสวยเหลือที่พร้อมอยู่เสมอทั้งยามสุขและทุกข์โปรดประทานพระคุณให้ข้าพระองค์สงบเงียบและหู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอธิษฐานโดยความเสื่อในนามสื่อพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน